สวัสดีชาวเกมเมอร์ครับก็ตามมีเกม GTA San Andreas นะครับ มาใน mod <coughs> ไม่ใช่ mod ไอนะครับผม มันชื่อว่า mod Hyperdimension Neptunia นะครับ ก็อนิเมะจากเทพธิดาฝ่ามิติโลกของเกมแล้ว ใครอยากดูก็ติดตามผลงานอนิเมะเรื่องนี้ด้วยครับ ดูกันเลยอันนี้ผมอยู่กับ คนนี้โนวาลนะครับผม คนนี้เบล คนนี้บรันนะครับผม ส่วนคุณก็เคยก็คือเนปจูเน่ครับที่ผมเล่นอยู่ตัวละครนี้ skin ตัวนี้ เนื่องจากผมขับรถแท็กซี่มา เพราะว่า <laughs> รถแม่งไม่มีให้ขี่แล้ว ไป หารถคันอื่นเอาก็ได้วะ ฆ่าไม่ ฆ่าแล้วกูเก็บมาทำหอกอะไรแล้ว มาฆ่าหมดไอ้เชี่ยโคตรโคตรบูอ่ะ ออกมาให้หมด แบบนู้น โอเค แป๊บนึงนะ โอ้ย เงียบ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  ฟังเงียบเงียบไงอันนี้ผมลองมัดเสียงไว้ด้วยครับ เงียบไป อ้าวบลันมาอยู่คนเดียว คนเดียวไปไหนวะ คุยอะไรสัตว์ ต้องมาช่วยไง โอ้ระเบิดเกิดการระเบิด ดีหลบดีๆบลันไปไหนอ่ะ แม่น โอเคบลันอยู่นี่บลันอยู่นี่ ไม่หนี อะไรลิ้นมาอะไรเอ้าอีเหี้ยไปคาบานเฉยคุยเลย โอเคเรียกกำลังเสริมก่อนเรียกกำลังเสริม ฮัลโหลตับไตไส้พุงมาเร็วๆ อยู่ไหน headshot ลงมาโอเค ปวนนะปวน ปวนให้หมด ลูกซองเหรอ หน่วยสวัสดหน่วยสวัสด โอ้โหมาเป็นชุดพีพี อะไรอ่ะช่วยเฮียอะไรได้5 ดาวแล้ว แล้วทำไมแล้วมึงจะทำไม ทำเสียงดีๆครับผมลง FBI เหรอ โอ้เฮลิคอปเตอร์มาชิบหายแล้วต้องลบก่อน ออกมาออกมา สวยเสียทีมก็ไม่หมด อะไรมันจะควาย หลบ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 เฮลิคอปเตอร์มา <coughs> สู้เฮลิคอปเตอร์ไม่ไหวแน่ อาดาแล้วมึงจะยังไง เฮลิคอปเตอร์อยู่ไหน ไรเฟิลเตรียมเลย ไหน เดี๋ยวกูจะชำแหละด้วย sniper elite headshot double headshot โอ้โนว มาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย โนวามานี่เร็ว โนวามานี่ โนวาเร็ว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  โนวาเร็วดิอ้าวบลัน เอ้ยไม่ใช่บลันดิเบล อ้าว ไอ้โนวามึงจะไปไหนมึงอ่ะ อยากบัว มาเดี๋ยวกูแทงบลันให้ อ้าวไอ้เหี้ย ฝากความหวังไว้ที่บลันละบลันอยู่ไหนเอ้ยเบลอยู่ไหนโอเคเบลมานี่เบล เบลเบลมาเร็วเบล ไอสัตว์เอ้ยบูซะแอกแอกแอกแหกกระจายสัตว์ อยู่ไหนอยู่ไหน เอ้ยเอ็กช็อตเอ้ย ออกมาเจอแมกนัมกูหน่อยแมกนัมนกแมกนัมหน่อยเว้ยแม็กแม็กยิงโดดิวะเอ็กช็อต ยิงกูไม่ตายอ่ะเออกูใช้สูตร บังอาจมาก นี่กูเล่น Resident Evil หรือไง อ๋อไม่ไหวแน่ไม่ไหวแน่ โอ้ย ลงมาเยอะหัวคุ้ย ไอ้เอ็กช็อตเอ็กช็อตไอ้ไปเอ็กช็อตอีกเว้ย จะคุยอะไร เดี๋ยวเติมเลือดก่อนอยู่ใกล้ๆมือละ เติมไม่ได้อีกเว้ยเติมเลือดเติมเลือด โอเคแดกเรียบร้อย เฮดช็อต เบลมึงยังไม่มึงตายยากจริงนะเนี่ย เอามาเบลมานี่เบล เบลไม่มาอีก อ้าวศัตรูบุกเหรอ อยู่ไหนอีกอะ ไหนอีก นั่นใคร เหนียวกับเหนียวไก่เหนียวไก่เออ เฮดช็อต เอ้าเชี่ยบลานตายขวยเอ้ยเบลตาย เฮ้ยโอ้ย ไปไหน เฮลิคอปเตอร์สึกมาอีก ชิบหายแล้วโนวาลตายเหมือนกันตายหมดเลยโห ข่วยอะไรเออ สู้ไม่ไหวเหรอ โอ้ยเห็นกกนเลย มีชุดแนวที่ดีไหมเนี่ย ชุดว่ายน้ำเหรอ ชุดคริสต์มาสเหรอ ชุดเมดก็ได้ ชุดเมดก็ได้ ลูกซองลูกซองแล้วมึงจะทำไม มึงจะทำไม เฮ้ย คุยอะไร อ้าวโหเต็มหน้ากูเลยหนีก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวจะชิวก่อน มาเปล่า ไม่ไหวอะ ฮ่าฮ่า โอ้โห อาท่านจะทำไมมึงจะทำไม เติมเลือด ชุดอะไรดี ไม่เอาชุดเมดเดีย <coughs> หวออยู่ได้ หวออยู่ได้ อ้าว ระเบิดซะ ไม่ได้เอาแก๊สลิงมาอีกควย อยู่ไหน เป่ากระบาลให้หมดเลย เฮ้ยไม่เอา อย่างนี้แม่งไปเลย ไรเฟิล สู้ทัพข้างก่อนกลางคืน เอ็กช็อต แล้วมาใกล้หน้าอะไรกูล่ะดีแล้วที่ไม่โดนกู ข้าออกกำลังกายเริ่มลดละ โอ้ยไม่โดน มีประสานเสียงด้วยนะ มา จะคุยแล้วจะหมัดจะมวยจะคุยอะไรก็จัดมา จะหมัดจะมวยจะคุยอะไรก็จัดมา ถ้าวิ่งเหมือนเคาน์เตอร์สไตร์เลย ให้ช็อตโหมดในรถอ่ะ ไม้หมด ไม้หมดไม้หมด ใส่มาใส่มาเลย เสียงเกมมันดังไปเปล่าวะ โอเคประมาณนี้เราจะได้เยอะ มาต่อ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนที่คือสถานีตำรวจในเมืองแซนเดียนะครับผมโอเค ขอตัดก่อนนะครับ โอเคอันนี้ตัดไปอีกตอนนึงครับตอนนี้อยู่ในหน้าสถานีตำรวจนะครับมา ผมจะเข้าไปลุยก่อนนะเลยนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปลุยเลยนะ มา ก่อนอื่นเลยขอไปเยี่ยมญาติก่อนแป๊บนึงญาติกูตายหรือเอ้ยญาติกูติดคุกอยู่ อ๋อสวัสดีตำรวจวันนี้ผมมาเยี่ยม ญาติกูสักหน่อยอ่ะ ญาติกูเป็นไงมั่งเดี๋ยวกูขอดูก่อนนะ ถ้าญาติกูไม่ดีกูอาจจะเหนียวกันก็ได้โอเค พิรุธก่อนพิรุธไว้ <coughs> ก็ เยี่ยม โอ้ว่าไงพวกมึงอ่ะ อยากกินลูกตะกั่วไหมเฮ้ยอะไรของมึงอ่ะ เอาไปมาพวกกูอยากสูบบุหรี่อ้าวผู้หญิงนี่ก็สวยดิสัส อ้าวยิงไม่ออกผู้หญิงก็สวยผู้หญิงก็สวยดิวะ มามึงมาให้หมดเลย มามึงมาหมดเลยมึงมา เพิ่มดาวกูก็ยอม หัวอะไร เปลี่ยนชุดก่อนเป็นชุด <coughs> หัวอะไรอ่ะหัวอะไร โอ้ลูกซองแจม มาไหม อีกซอกๆโดนด้วย มีเสียงกรีดร้องด้วย กูอะไร แมกนัมแบบไหนเนี่ยโอ้ ในเกม Counter Strike นี่เองแมกนัมแบบนี้ เอา ขอพูดหน่อยก็ไม่ได้ลูกซองยิงหัวที่กระจาย โอ้ดุน แม่มีดุนซะด้วยขออภัยนะครับ มากูตีด้วยดุนเนี่ยแหละ <coughs> ตีด้วยดุน มีเสียงด้วย ตีเอาดุนตี ดุนมันแรงเข้าใจ ดุนมันแรงเอาต้องเข้าใจว่าดุนมันแรงดุนมันแรงอ่ะ เตะเตะเตะ คุณเรียนคังฟูมาคุณเรียนคังฟูมา ถ้าคังฟูจริงก็ <coughs> เตะ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา มาลุกขึ้นมา ไม้หมดไม้หมด ไม้หมดไอ้สัส เอาเงียบมาเปล่าดูดิ โง่กุนเหรอคู่อะไรสัส มึงต้องมารู้เดี๋ยวมึงต้องมา มาไหม ไม่มา มา แม็กน้ำเป่าหัวกระจาย <coughs> รอจังหวะมันจะมา มา หนึ่งเสียงตีน เอาไป จากระยะไกลกูก็ยิงได้ โอเคมีคนบอกว่าทำไมแป้นพิมพ์มันเสียงดังจังโอเคเดี๋ยวผมจัดให้ครับ มันเสียงดังแล้วก็ มาจัดให้มันหมด PVP ตำรวจนี่แหละมา จะมาไหมโอ้แม็กน้ำเปล่าให้ ตายกันหมด ลูกซองหน่อยไหมพี่ลูกซองลูกซองลูกซอง M4 M4 กูสัตว์ ไรเฟิลไรเฟิล sniper ไรเฟิล เดี๋ยวบูแหลกข้างนอกดีกว่าไหม ครัวอะไรเอชช็อตเคไปบูข้างนอกดีกว่า
ไป จากเอ็ก
มาได้หมดมา
ไปเลย ไป ไป ไป
อะไรลูกซองเหรอ โอ้ยแล้วกูรู้สึกกูจะตายว่ะ
เอาปลาทิ้งไว้นี่อ่ะ
Headshot คาติสถานีตำรวจนะ ออกมาออกมา ออกมา ออกมา เอาออก โอ้ double headshot ทำไมหน้า FBI แม่งเหมือนกันจังวะ อะไร เล็ง โหลูกซองลูกซองนี่มันดีจริงๆดูดิ มีใครอยู่มั้ย มีอยู่แล้ว โอเคช่วยมิขุได้เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว อะไรเห็นกูเหรอ Headshot 1 headshot 2เอ้ยเอ้ยเหี้ยมือมันสายว่ะ ไอ้เหี้ยล็อก หาพ่อล็อกหาพ่อมึง ไปดีกว่า โง่เข้าไปเนอะ AI ล็อกมา สัตว์ล็อกอีก ล็อกหาโอ้ยเชี่ยกูจะตายแล้วดีว่ะ
เน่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 มันดีนะมึง เว้ยน้ำหกเลย อุ้ย เผ็ด
โอ้ยชิบหาย เปลี่ยนปืนหน่อย โอ้ยไม่เอา มา โอเค เปลี่ยนปืนกันหน่อย โอ้โอ้โอ้จะระเบิดแล้วนี่ว่ะ ตายไอ้เหี้ยตูดมึงไงตายเฉย หัวดอแมวมึงเอ้ย
ไอ้นั่งมีแมวไหนมา
โอเคปวน
กินนะ ไม่ขยันนะ
ดีไหม โอเคครับไว้เจอกับ part หน้าครับสำหรับ GTA part นี้แล้วก็นะครับ ก็ สวัสดีครับ <laughs> อย่าลืม Subscribe กันด้วยล่ะ